เวลาเวลามีคนมาว่าลุงเนี่ยแม่แม่รู้สึกไง
โอ้เครียดตัว
เครียด
เออ
สู้ๆเด้อลุงป้าสู้
อืม
อืม
จ้า สู้จ้า
อืม
โอ้นะเพิ่นว่าสารพัดปัดเป้ลมพอดีเครียดอยู่ในสวนยางก็เติมเน็ตเลย
อืม โอ้ เราอยู่อุทัยธานีบ่ได้นี่
โอ้โห ว่าเขาเฮ็ดอย่าง
อืม
เนาะ
อืม
คนเราเราอยู่ไม่ถึงร้อยปีแล้วเราก็ตายจากกัน
อืม อืม
แมนบอ
แม่นครับ
คนเราดีดีชั่วเราคนเราเราก็ดูรู้แล้วเราเกิดมาเป็นคนเราต้องรู้แล้วคนไหนดีคนไหนชั่วรู้ติดตามมาตลอดยันขึ้นเขาต้นน่ะยันโกนหัวร้องไห้ตาร้องไห้
ใช่ แล้วสิ นะครับก็เป็นข้าวผัดนะครับอ่าวันนี้นะครับทางอ่าผมจะกินข้าวกับตำมะละกอนะครับ
จำลองราชกิจอยู่
เอา
ไปเรื่อยๆจำลองราชกิจมีลูกสาว
ตำมะละกอใส่บะฮุงนะครับ ผมจะทานนะครับ
นะ
เนี่ย
ให้งามได้ลูกสาวนี่น่ะให้ไปได้แฟนที่โน่นแหละอยากได้
แม่ต้องมีหลักฐานให้เบิ่งเด้
เฮ้ยลูกสาวฉันงามได้
ต้องมีหลักฐานเด้ผมมีหลักฐานบ่เชื่อเด้
คนจริงใจได้นี่ พูดเก่ง คนจริงใจ คนจริงใจเหมือนลุงพลเลย
ใช่ใช่
คนจริงใจอุทัยธานี จริงใจได้
สำเนียงจากอันนั้นเนาะ
กอดป้าแตนสองรอบพอดีขอกอดแน่
ตอนนี้กดสองรอบเลย
โอ้ยดีใจเนาะ
หาลูกสาวให้เบิ่งแล้วได้บัดนี้
ไอ้งามลูกสาวงามได้
งามงามงามโอ้ยเฝ้าเฝ้าจอง
ลูกสาวเรางามเลย
มีมีผัวแล้วบ่
รออายุยี่สิบ
มาสิโด
บาดงามอีหลี
แต่งามคือแม่นเนาะ
โอ้ยแม่ก็งามงามได้
บ่ได้เห็น
งามงามงาม
เรียนอะไรเนี่ย
เรียนบึงการนี่จ้ะจะจบแล้วสองปีเรียน
อายุเท่าไหร่
จะยี่สิบแล้ว
นี่กินข้าวอยู่ที่โรงครัวนะครับ
เก้าบ่
วัดโพนสว่าง หมู่สามนะครับบ้านโนนสูง
จะได้ซื้อหมากให้แม่กินได้บอก
อ่าตำบล
เจ็ดหลักเลย
เซกานะครับอำเภอ
เห็นว่ายูทูบนี่แหละนั่นน่ะพ่อคนนั้นมาเดี๋ยวจะเห็นเบิร์ดลุงจนนงเจนี่เห็นเบิร์ด
เซกาจังหวัดบึงกาฬ
พ่อนิ่มก็ลูกชายสามนะแม่
นะ
พ่อยันผู้ใหญ่นิ่มลูกชายสามคน
ยายนิ่มบอกจากเหรอ
พันแท้
อ้าวลูกเขา
แท้ตัวเนี่ย
ฮะ
พันแท้
เห็นหมดฮะเห็นยังทำกับข้าวเลี้ยงดูเน็ตหมดดีพอได้ต้องเติมลมเสีย
เสียบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ได้ลมเสียแรง
ได้ดูลุงพลใช่ไหม
นี่แหละตัวจริงแล้วที่ใช่พอได้ซื้อหมาให้แม่
จองจอง
โอ้เดี๋ยวผมไปหารถหมากกันเด้อแถวนี้มีรถหมากขายบ่เนี่ย
ฮะถูกไงไม่ได้คนรวยเลยมีที่สี่ไร่ยังได้หมดละสามสองสามพันสี่พัน
ข้าวต้มครับ เชิญเชิญเด้อครับไป
ฮะ
เข้าอันนั้นพัดครับ
ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นิ่มบ่นี่อู้สวัสดีเด้ออู้ดีใจของแท้ปะนี่แม่คนนี้ก็เคยเห็นอยู่ แฟนด้วยกันด้วยบอกแฟนกันบอกเคยเห็นอยู่ทำกับข้าวเป็นแล้วนี่แหละของแท้
เออผู้เฒ่าบ่เห็นแล้วเนาะผู้เฒ่าเนี่ย
อย่าถ่ายแล้วลงทั่วที่ทั่วแดนเด้อถ่ายทั่วประเทศเด้อว่าแม่ไปว่าให้เขาโน่นบอกเขาจะมา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เขาจะมาจ้าง ข้าวอะไร
เขาบ่ฮู้จักเจ้าดอก
ฮะ
เขาบ่ฮู้จัก
ฉันเครียดอีกเมื่อสองสามวันเนี่ยว่าเอ้ยมีทองเห็นว่า FC ซื้อทองให้ทำไมต้องใส่ อะไร อะไรคอคอนี่นะได้ยังก็ยุบพันคอ
นี่นะฮ้อนๆอยู่นะครับ ลองครับร้อนๆอยู่ลองลองชิมดูดิ
เฮ้ยมันจะทองอะไรไม่จับ ตัวเจ้าของไปงัดทองมามาอวดอวดลูก
มาทีมทีมงานลุงลุงพลบ่ครับ
เครียดนะ
โหมานับกันบ่ได้ละ
โอ้เอาถาถามเอาความ
แม่นบ่ได้นั่งสองสามสี่
ครับ
ห้าหก
ครับถามถามเอาความรู้ได้
มาคนละคัน
อืม
สายตาหลับแล้วได้
ครับผมโอ้คนคนละคัน
อืม
คือ
ผมผมมาน้ำหลัง
โลคือ
มารถตู้
ครับ
พวกมารถตู้ก็มารถตู้
เออให้เราเห็นเห็นเห็นพวกพวกมารถตู้น่ะแล่นแล่นขึ้นรถที่กันจันจันแต่แต่ว่า
ทำมาจนตัวมันสบาย
อืม
มาใหม่นะปีหน้าอย่ามาแล้วนะโบสถ์มาใหม่
อยู่อยู่บ้านไหน อยู่อันนี้
หืม
นี่บ่แถวอัน
เป็นจังไหนคนบ้านนี้ต้อนรับดีบ่จ้ะ
วัดว่านอนนี่บ่เจ้า
พ่อ
วันเสียกานี่แหละคอย
ฮะ
โอ้
อยู่บ้านไหนจ้ะ
แม่บุญปีหลังเด้อ
นี่แหละบ้านบ้านนี่แหละ
บ้านเกิด รุ่นนี้บ่หูจักหรอกเว้ย
อืม
ผู้ใหญ่เด็ก
บ่รู้หรอก
เข้ามาตามเข้ามาอย่างนี้จะได้ทำอะไรช่วยบ้านเนี่ยไม่ได้
รุ่น นั่นบ่ รุ่น
อ่อนอ่อนกลัว
ช่วย
อืม
หมาส่วนตัวนี่แหละ
รุ่นไอ้เจ้าน้อมยายน้อมยายนี่น่ะล่ะ
เออครับโอ้รุ่นรุ่นรุ่นแม่แม่ผมแล้วบ่รู้หรอกครับ
ผมน่ะ ผมน่ะรุ่นนั่นแหละ
ครับ ผมบ่รู้หรอกรู้พวกอันแม่แม่น้อม
อืม
แม่เพิ่นแล้วก็พอพอใจ
พอเก้าวัดแล้วบ่จ้าได้กี่วัดแล้ว
พอพอแก้ว ตู้ตู้เรือง
อืม แม่นแม่น้อม
อืม
แม่น้อม แม่นี่
แม่น้อมแม่นี้แล้วก็ตู้ตู้นั่น
อืม นั่น
แล้วก็บักวัด
วัด
แล้วก็มามาปีหน้ามาใหม่นะมาช่วยกันสร้างกันแล้ว
อืมจักเพราะว่าเป็นอย่างจังหูจัก
พี่
นะโบสถ์
พี่พี่น้องกัน
สาเหตุ
อืม
หูจัก
ปีหน้าอีกปีนึงก็ได้เจอ
ยายลบน่ะเป็นแม่เขา
โอ้ยเมียนแจ้ง
เป็นลูกยายสวน
เดี๋ยวถูกหวยวันที่หนึ่งจะ
มีอุ้ยแจ้ง
ยายสวนนาน
จ้างลุงพลมาคนเดียวร้อง
แจ้งแล้ว
เป็นเอื้อยพ่อผม
ซื้อป้าแตน
เมียนแจ้งแจ้งแล้ว
ซื้อแล้ว
พวก
แจ้งแล้วบ่บาดเลย
พวกพอพอยายนอม
ซื้อแล้ว หมายเลขไป
นายยงน่ะประยงห้าดาน่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ครับผมแจ้งแจ้ง
นายทองไข่ห้าดา
ได้เมียน
นายยศห้าดารุ่นรุ่นน่ะ
คน ครับ คนคนเทเทกา
น้องชายแล้วน่ะน้องชายยายสวนน่ะ
อืมอืม
แล้วก็เต่างงเต่างอยดูถาม
คนที่เทขารุ่นรุ่นแรก
ทั้งรู้ผู้ใหญ่ทำกับเขาก็เลี้ยง
อืม รุ่นแรกนะ
ครับ
รู้ต้นก็ใหญ่พญานงพญานาครู้หมดถ้าเน็ตหมดแล้วเตรียมเกี้ย
ตื่นเช้ามาทำอะไรเป็นอย่างแรก
ดีจัง
บ้านนั้นสูงยางเอา แต่เก่า
เออแม่นอยู่แต่แต่กี้ได้ได้ยินพอผมว่าเนี้ย
ที่ปุ่นในปุ๊บลักเธอมาขุดอันเฮ็ด
เออ
ถ้ามาแต่งไร้สดแล้ว
ถนน
อืม
ขุดจอดกัน
เตรียมแล้ว
อืม
เตรียมแล้วเอ้ยเข้าก็ไม่ไม่ก็ยาน
ถถนนคึกคึกฤทธิ์แต่ตะกี้
อืม
จะดู
บ่เถียงดอก นี่นี่ก็ได้เกิดเกิดใหม่ยายรุ่น
อืม
คันคันบ่บอกมันกันก็บ่แจ้ง
เอ้า มักเนาะ
อืม
เริ่มเริ่มแจ้งแล้วบัดนี้
ออกจากบ้านพุ่นแต่อายุสิบเก้า
ใจได้ใจจังหวัด
อืม
สิบแปด
มันเป็นคนไทยได้
อืม
ผู้ฟุ้งผู้แป้งนะน้องชาย
เออแม่นอยู่
อยู่บ้านนี่อย่างบ้าน
นี่คนแรก
ยายได้เป็นคนจริงใจ
สันติสุขสมบูรณ์บ่หรือไม่อย่างก็สุขสมบูรณ์บ่
แต่ลูกชายพวกนี้ไม่
เออ
น้องชาย
บ้านสุ
แม่ไม่ได้มาทำได้มาก่อนมามาตลอด
เออ แป้ง
อืมผู้ฟุ้งนั่นแหละ
ปั้น
ทำยำมะม่วงทำน้ำทำปีนี้ไม่ไหวเมื่อย
ไม่ค่อยปากหรอก
อืม
ไขมันขึ้นสองร้อยอะก็ความดันขึ้นหลาย
เราดูก็อย่างนี้อะดูแค่แบบ
อืม
อันนี้บ้านพ่อ
อืม
บ้านแม่อยู่บ้านนาทม
โอ้หน้าหน้าทมนี่
อืม
โอ้
บ้านเฮาพันอยู่เช็คขาเพราะว่าเขาเกิดอยู่หั่น
แงนกับบ่เถียงแล้วเนาะบ้านฟัง
ไง
บ้านฟังไปแห่แพ้แพ้ใส่มือเฮ้ย
อืม
ยาฆ่าเนาะ
ถามรุ่นเก่าๆจักถามรุ่นเจ้าบ่รู้เรื่อง
เออ มืดไอเอ็มมืดตึ๊บรุ่นรุ่นผมนี่
ห้าสิบประหยัด
รุ่นผู้ใหญ่น่ะก็ยังมืดจึ๊บ
อืม เว้าตุตุ
มารถตู้ส่วนตัวแล้วมั้งมารถส่วนตัว
เอาไปไปแต่นปัดทงหัวซอย
ทำไรทำนาอยู่บ่เจ้าผู้ใหญ่ โอ้เอาคนบ้านนี้ไปเกี่ยวจะไปขายไม่เกี่ยว
แล้วลูกสาวพ่อจองเด้อหนึ่งคน
โอ้ยขายเป็นกิโลได้
อืมโอ้ย
โลละล้านบอก
โอ้ยก็มาถึงนั้นแล้วได้ค่ามาแล้ว
เป๊ะ แปดสิบกว่าโลเจ้าลองลองสั่งเบิ่งบาท
โลละแสนรับได้อยู่
บอบอไม่ยกบอยกบอบอห้าสิบกว่ากิโลห้าสิบเจ็ดโล
ลูกสาวน่ะบอก คนดีงาม
สูงได้ห้าสิบเจ็ด
คนสูง
ห้าสิบสิบ
ร้อยโลก็ไปอยู่บ้านไร่ผมมันก็พร้อม
ฮะ
เออ มีมีให้ดูแลเยอะ มีบ้าน
ไปเด้อปากเก่ง
มีไผ่มีสวนไผ่มีสวนยาง
จะติดแม่มันคุยหลาย
ไปเลย
กินข้าวกินน้ำก็ได้เอ็ดเนี่ยเข้าเข้ากัน
มีบ้านให้ดูแลหลังก็เลิก
วันนั้นก็ไปป่า
เขาเห็นอยู่บ่หั่นโอ้เห็นอยู่บ่กินข้าวนี่โอ้ยบ่เห็นฮอดเจ้าของพายพายบ่เห็นฮอดเจ้าของพูดเงียนอยู่พุ่น นี่นะครับ ตัวนี้ก็ตำมะระกอนะครับใส่บักฮุงนะครับ
โอ้ยังบ่ทันแล้วทางนี้เนาะ
อ่าแล้วก็ข้าวต้มนะครับ
เป็นหยัง
ข้าวต้ม
แซ่บหลายพวกกินแล้วบอกว่าตำบักหุงนี่แซ่บบักกอกนัว
ข้าวต้ม กำลังจะชิมบทเลย อันนี้ก็ข้าวผัดนะครับ รอไว้อ่าเพื่อนนั่งฟัง
พรุ่งนี้ยิ่งสนุกเห
ฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ จะได้มากินนะครับเอา
สารสนุกนะเขาเต้นกัน